เล่นขี้โคลนมอมแมม พ่อจะเอาไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ ไปอาบน้ำ ไปเล่นขี้ตมดำมอมแมมคักโพดเว้ย อาบน้ำเลย อาบน้ำเลย เด็กๆ ไปอาบน้ำเลย ไปย่างย่าง โอ้ย ผู้หายหลาย อาบน้ำก่อน เล่นขี้โคลน แม่งามใจเป็นแม่ลูกอ่อน ผอม รู้สึกว่าผอม ลูกดูดนม ขี้ตมเต็ม <laughs> เอา อีหล่าแม่เสียกคือขาดคอแท้ลูก ทองทรัพย์ เสียกขาดคออีหล่า พ่อแม่พูนทรัพย์อ่ะ เห็นเอาสายยางเขามาอ้อนโลดเด้ อยากอ้อน อยากหา อยากพิง อยากหอม สุดๆ สุดๆ โลดจ้ะ ไอ้พูนทรัพย์อ่ะ พ่ออาบน้ำให้ มอมคัก มอมแน่ อาบน้ำ เออ น้ำเพชรมาสีดน้ำใส่แม่ ไปอาบร้อนๆ เลย น้ำเพชรอ่ะ อาบเอ้ย อาบน้ำเลย ไผเล่นขี้โคลนดำอ่ะ อาบน้ำเลย <laughs> อาบน้ำ อาบน้ำให้ลูก ลูกเล่นขี้ตม ลูกสองตัวนี่เด้ นี่กับมอมเด้เนี่ย นี่กับมอมเด้เนี่ย ไปอาบน้ำพ่อไป อาบน้ำพ่อไป โอ้ โตเร็วจัง น้ำเพชร สูงใหญ่แล้ว โตเร็วนะ น้องน้ำเพชรอ่ะ กับน้องทองทรัพย์ แม่ยังบ่ทันได้เป็นสัตว์นะคะ เรายังไม่ได้ผสม มอมแมม มอมแมม อาบน้ำกัน อากาศร้อนๆ กลางวันมันร้อน อาบเลย น้ำว้ากับมอมเด้ น้ำว้า ขี้โคลนดำปื๊ดไป เกียกขี้โคลนมาเลยอาบน้ำให้ สาดใส่เลยน้ำเพชรอะ สาดใส่หลังน้ำเพชรเลย ขี้ตมอยู่ข้างหนึ่งอะ ดำปีดำปอด <laughs> สาดบ่ถืกทาง <laughs> สาดบ่ถืกทางซ้ำ เมิดบ่ยังลูกเธอเลอะ พูนทรัพย์เบิดดูอะไรเธอเลอะ วันนี้เราจะพาไปทางไหนดี ไปกินลูกข้าว ไปทางเก่าเฮาน่ะ มันสิกินหญ้าคันแทบ่หวัง มันคืองามคักแท้หญ้าคันแทน่ะ เฮาล่ามใส่หญ้าคันแทมันกินได้เปียงวะ งามคักเด้หญ้าคันแท พาลูกออกไปหากินลูกข้าวกินหญ้าตามคันแทนา ตอนนี้บ่ทันถึงเวลา มันฮ้อนอยู่ เราต้องไปบ่าย 3 โมงนะคะ ตอนนี้เพิ่งจะบ่ายโมงกว่า มันร้อน มอมคัก ต้องอาบน้ำให้ เหลียกก็ยังมี บ่มี บ่แม่นหน้าฝนก็ยังมีเหลียก ว่าเห็นแม่ยืนถ่ายอยู่ก็มาอ้อนตั๋ว มีหยัง พูนทรัพย์อะ เหลียกมีแต่ตัวใหญ่ๆ กัดเลือดไหลเลย เนาะ พูนทรัพย์ เสียงหยังลูก เสียงหยัง จะไปไหนกันล่ะทีเนี้ย ยังไม่ถึงเวลาออกนะลูก ไปแล้ว ลุดลัดลุดลัดไปแล้ว ยังไม่ถึงเวลาออกนะลูก ยังไม่ได้เวลา ยังไม่ใช่เวลา เขาอยากออกข้างนอกแล้ว แต่มันร้อนแดดอยู่ ยังไม่พาไปนะคะ รออีกก่อน รออีกก่อน เดี๋ยวค่อยพาไป